อ๋อนี่ครับนี่แน่พี่น้องนะงานเมื่อคืนครับผมนี่ครับหอยที่ เอาหอยที่ ถ่ายคลิปที่หาเมื่อคืนนี่ครับนี่ หอยหมวกจีนยักษ์ครับผมโอ้โหใส่นี่ หายากเลยครับผมใส่
เป่าฮื้อบ่ครับนี่
ฮะ
แม่นเป่าฮื้อไงบ่ครับนี่แม่นครับ
ใส่ใส่ใส่
แม่นครับ
ใส่ดูนี่
นี่ครับ
โอ้ไงเลยบ้านหอยเป๋าฮื้อยักษ์ครับผมนี่ นี่คือวิธีอีสานในต่างแดน อีสานหาอยู่หากินครับผมพอได้ แก้เหงาพอได้หาคิดถึงบ้านครับ นี่ครับบ่ได้เข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามได้เด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ย ทีมงานดับแนวครับผม หาอยู่หากินคนไทยในญี่ปุ่น กาดสวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้ว <laughs> เป็นสิไปไทย ชนเผ่ายังมองโกบ่ชาวมองโก
เก็บหอยครับ ครับ มองโกเลีย
มองโกเลียมองโกเลีย ไปเรียนที่ไหน
ไป ไปเรียนแถว นี่แหละครับ
เรียหอยครับผมวันนี้
ครับผม มาเด้อพี่น้องโอ้ย มาเด้อพี่น้อง เก็บหอย
นี่มาเก็บหอยครับผมหอยหมวกจีนหอยหมวกเจี๊ยกหอยหมวกจีนเดี๋ยวร่วมกัน เดี๋ยวหาทางลง ได้ปะ
หลายครับ
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พี่น้อง เขาเบิ่งน้ำนะ
พูดครับเต็มเลยครับ
โคตรหอยฟ้าเดียวเอ้าเงา มุมเดียวนะมือนี้ไม่ได้ไปไกลหรอก ง่ายดีดิพี่น้อง
นี่ครับ
อย่าเอาง่ายๆเลยครับเนี่ย
ตัวสี่ตัวโล
สี่ตัวโล ข้างใน
นี่ครับ
น้ำลงๆนะครับอุดมสมบูรณ์ครับ เอานี่ไปทางหน้า หอยหมกกินยักษ์ นี่ครับสุดยอดเลย
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
ลองดัก อือ โอ้โหสุดยอดพี่น้อง บอกเลยว่าหายากครับไซส์นี้ ว่ามันหอยเป่าฮื้อพุ่นเนาะ ใช่ไหม ปอด
ใส่ ใหญ่แห้งอันนี้ใหญ่สุดเลยครับ
อู้ย
นี่ครับเอา
นี่นี่ สิเต็มถังแล้วบ่จักตัว
ปลาถุงอันนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
ฮะมีอีกอย่างนี้บ่ ถือเลยป๊าดพี่น้อง ป๊าดใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องนะ
ปลาสี่หาตัวติดเลยครับ
อืม สาหร่ายเบิ่งในกล่องคือจังขี้ดินคือจังขี้โคลนเนาะที่จริงเป็นสาหร่ายไปเลยครับเนี่ย ไข่น้ำสาหร่ายนี่ครับพวกดำๆนี่ เบิ่งครับ ที่เต็มถังเนาะพี่น้องหาบ่จักจังนาที น้ำลงคักอีหลีหรอกระดอกกระเดีย เห็นปะ เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าเบิ่งทางหน้า ขึ้นมาทางเทิงพี่น้อง มันมีน้ำมันหนาว โอ้ ใส่ยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาเบิ่งหน่อย ยกขึ้นมางามๆหน่อยเฮ้ย
นี่ครับ
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด
ตัวนั้นครับ
อย่าเปียกเด้อหนาวเลย
ครับ หมูมีกุ้งครับ
ฮะ
หมูนี่บ่มีกุ้งครับ
นี่เฮ็ดนั่นน่ะกุ้ง ที่เต็มถังน่ะ ไปให้จักหน่อยก็กลับแล้วไปทางหน้าไปอีกจักหน่อยก็กลับแล้ว
เป๋าฮื้อบ่ครับนี่
ฮะ
แม่นเป๋าฮื้อไงบ่ครับนี่แม่นครับ
ใส่ใส่ใส่
แม่นครับ
ใส่ดูนี่
นี่ครับ
โอ้ไงเลยมันตายแท่งแท่งแท่ง โอ้
แม่นบ่ครับ
แม่น
<laughs>
โอ้ย โคตรพ่อโคตรแม่เลยนี่แท่งแท่งแท่ง นี่มันจับก่อนเด้อ ถูกมันดูดเด้ เอามีดแทงก่อน
ใช่ยังไงครับ
งัดมันขึ้นมาคืองัดหอยนี่แหละ
อ๋อครับ
อืม โอ้ย
โอ้
ยังอยู่อ่ะ
อยู่ครับ
บ่ตายมั้ย
บ่ตายครับมันดูดหิน
ตัวนี้ ตีไปได้เป็นห้าพัน
ว้าย
หนาวบ่
บ่ครับ
เสียบ่ได้ถอดแล้ว ถอดก่อนก็ได้ถอดก่อนก็ได้
อย่าเคลียร์มันขึ้นกันครับ
อืม
โอ้ตัวนี้ไหม
เป็นใบพวกนี้นี่
เป็นใบเลย
ขนาดนี้เป็นใบ ฉันทำฝ่ามือนี่เป็นใบเลยเป็นเป็นเป็นหมื่นเลยหมื่นเยนครับ
นี่กูฝ่ามืออีกครับ
อืม ฮะ โอ้ โห นี่ดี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 นะ เดี๋ยวมาโอ้โห โอ้โหเนาะเดี๋ยวเราฟังเขากวางงามๆกันนะ ปาดพี่น้องนี่ครับ หอย ปาดหอยเป๋าฮื้อยักษ์ครับผมนี่ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้เป็นเป็นหมื่นครับตัวนี้มาต่ำกว่าห้าพันห้าพันเยนนี่บ่ได้แล้วครับเป็นหมื่นแล้วนี่ โอ้ยสุดยอดสุดยอด มาแล้วพี่น้องมาแล้วมื้อนี้
นี่หนวดกุ้งเต็มเลยครับ
นั่นทั้งหัวตัวนั้นหอยหอยหอยฟ้าเดียวแบมที่มุมนั่นสองตัว เอากลับแล้วไปพอแล้วหนาว นี่อยู่มุมข้างหน้าน่ะเห็นบ่ นี่นั่นนั่นอยู่นั่น นี่ไหมนั่นเอออยู่ไฟ อืมมันมันมื้อนี้ ได้ตัวนี้มาสุดยอดเลย โอ้เต็มถังแล้วครับแป๊บเดียว
เบิ่งอีกจักหน่อยครับ
ฮะ
ย้านมีครับ
อืม เต็มถังแล้วแป๊บเดียวครับวันนี้โอ้โหสุดยอดเลยตาดีเลย โอ้พี่น้องบรรยากาศมืด น้ำลงครับมีแต่สาหร่ายเต็มไปเบิดเลยนี่ ยามนี้นี่คนตกปลาหลายครับคนญี่ปุ่นนี่ครับ อีสานบ้านเฮาก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละพอได้ แก้เหงาพอได้หาคิดถึงบ้านครับ นี่ครับบ่ได้เข้ามาเบิ่งก็ฝากติดตามได้เด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนี่ย ทีมงานดับแนวครับผม หาอยู่หากินของ คนไทยในญี่ปุ่น ครับผมผลงานวันนี้หมานพี่น้องหมานหมานเอ้า สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับผมนี่เบิ่งผลงานครับผมฝีมือพรานแบม พรานแบมครับผมฝีมือของคนไทยในญี่ปุ่นลูกอีสานหาอยู่หากินในญี่ปุ่นครับผม
ครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับอืมแจ๋วครับ
งานเมื่อคืนครับผมนี่ครับหอยที่ เอาหอยที่ ถ่ายคลิปที่หาเมื่อคืนนี่ครับนี่ หอยหมวกจีนยักษ์ครับผมโอ้ใส่นี่ หายากเลยครับผมใส่นี่บอกไว้เลยว่าใส่ยากนี่ครับ เมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายคลิป ได้หอย ซาไซมาด้วยแล้วนี่ก็หอยตางัวครับผมเมืองไทยเอิ้นหอยตางัวครับ เด็ดสุดครับหอยเป๋าฮื้อนี่ครับ ตัวนี้มาต่ำก็อู้ห้าพันบ่อยู่ดอกเว้ย ห้าพันขึ้นครับแต่เมื่อคืนผมเบิ่งไงมันมันสะท้อนน้ำ น่าจะมีเจ็ดแปดพันเยนครับตัวนี้ถึงแน่นอนครับผมคนอยู่ญี่ปุ่นรู้ดี นี่ครับ หอยเป๋าฮื้อยัง สดๆอยู่พี่น้องเบิ่ง ยังไม่ตายเลย เดี๋ยวมื้อนี้สิเมียนมันครับ นี่ครับผลงาน หาอยู่หากินในญี่ปุ่นครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ